ครับผมก็เดินอยู่บริเวณงานเทศกาลดวงกว่างแล้วก็โอ้โหผู้คนคับคั่งมากเลย อันนี้เดินไหลตามเข้าไปก็ ก็มี อันนี้เขาเขาเหมือนเดินพาเหรดกลับกันมาแล้วนะ คือผมก็มาไม่ทันนะช่วงตอนต้นๆอันนี้ก็ ตลาดนัดอ่ะ อ่า ดูแล้วเป็นงานใหญ่มากเลยมีการออกร้านออกอะไรอย่างนี้อ่า ก็ดูแล้วก็ ของกินอะไรเยอะแยะไปหมดฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้านพวกร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี่ก็ ก็บรรยากาศร้านค้านี่ขนมถังแตกเนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นโอ้โห คนที่กำลังซื้อกันนะโอ้โหผู้คนคับคั่งมากเลยงานนี้ ผมเดินนี่ก็สวนนี่ก็เดินกลับกัน นี่ก็จะเป็นปลาหมึกนะ เป็นโรตีสายไหมนะครับ อันนี้ทะเล มหาชัยโอ้โหแบบ เป็นปลาหมึก ใส่ถ้วย อันนี้หอยหูจ้อนะ อ่า อันนี้เป็นฟรายชีส มีด้วยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่เหมือน เค เอฟ ซี
หมายเลขสามครับ
ครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศงานวัดเลยนะเนี่ย
หมายเลขสาม นะ
ก็เหมือนกับว่า
แล้วต่อไปตามหมายเลขตัวต่อไปครับนะหมายเลขสิบเจ็ดครับ
ตะกร้าเนี่ย ปลาลูกดอกนะครับ
สิบเจ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะ
ดอกก็ตัวตัวละดอกกันเลย
ไปต่อรถตามหมายเลขตัวต่อไปครับนะหมายเลขยี่สิบห้า
ก็ ลูกละยี่สิบบาท
ยี่สิบห้านั่งเลยครับนั่งเลยคุณพี่นะเชิญนั่งครับนะรอบหน้าตัวใหญ่เหมือนเดิมนะ
สามลูกห้าสิบบาท ซ้อน ลูกบอล
รอบหน้าสามใบสามก็ได้สี่สิบบาทนะครับ
เหมือนจิงโจ้เปล่าตุ๊กตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
รถต่อตามหมายเลขต่อไปครับหมายเลขอย่างเดียวครับเบอร์เลอร์เลยครับหมายเลขแปด
เอาเอาไม่ได้อีกป๋า
แปดครับครับหมายเลขแปดวางครับ
ดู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  เล็งซะก่อนแล้วยกมือเข้ามาเนี่ยคว้างเนี่ยโอ้คว้างแรงลงแรงป๋า
มีเบอร์ นะครับนะไม่ทำนะครับไม่ผิดกติกานะครับนะ รถต่อไปต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข
ปักเบาลงเบา แค่ไม่ได้อีกป๋าครับยังไม่ไม่พอครับยังแม่นไม่พอ
จับต่อไปต่อหมายเลขตัวต่อไปครับนะหมายเลขสาวเดียวครับ
อ่ายี่สิบบาทครับแกกตุ๊กตาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
เอามาดูนี่ก่อนมา
ยี่สิบนะครับนะมีระวังนะฮะ
มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อนอ่าตัวละยี่สิบบาทหนึ่งลูก
แล้วต่อตามหมายเลขต่อไปครับหมายเลขสี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สี่
โอ้โห ผมผู้บรรยายเลยเสียง ดังลั่นกันไปหมดเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าล่มก็ได้เลยเนี่ยถ้าล่มฟรีก็ได้เลยลูก
แม่ อันนี้กวางป่า บอล
พอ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 เนี่ยเพื่อนให้รู้หนึ่งตัว
ก็ตักปลาสวยงามนะครับไม้ละสิบบาทหกไม้ห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นจิตรกรน้อย อ๋อเป็นหุ่นหุ่นมาสเตอร์ให้มาวาด ลงสีกันมา ดูจิตรกรน้อย
เก้ากันยายนนี้พบกับเก้าเก้า Big Rang Sale ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่ลงสีกันใหญ่เลย
ลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เด็กๆ
บาททุกวัน ลดครั้งใหญ่ที่
ครับตรงนี้ก็ทีมงาน ระบีพาเพลินเนี่ยชิงช้าสวรรค์นะครับ อันนี้ม้าหมุน นานๆผมมาเที่ยวงานเทศกาลทีผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะ นี่ครับบรรยากาศของงานเทศกาลด้วงกว่าง อำเภอปัว